สวัสดีครับเพื่อนๆช่างหยัดครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้ เจียเสื้อแยงเสื้อนะครับ อันนี้เป็นชุดเล็กนะครับชุดเล็ก ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะแต่ว่า ไม่ได้เอาออกมาอันนี้อันนี้คือชุดที่ใช้ประจำเอามาแนะนำน้องๆนะครับ ที่จะ หามาไว้แยงเสื้อนะ โอเค เริ่มกันเลยก็จะมีตัวปรับนี่นะครับ ตัวปรับ ปรับรอบนะ เอาไว้ใช้กับตัวนี้ ใช้กับตัวแยงหัวแยงเก้าสิบนะ นะผมจะใช้เป็นดอกแบบนี้นะครับดอกกัดทางเดียว มันจะทำให้ผิวเนียนนะ ถ้าเป็นดอกยกตัวอย่างถ้าเป็นดอกแบบ แบบที่มันเป็นกัดๆแบบนี้มัน มันจะให้ผิวที่หยาบนะ ตัวนี้สำคัญเลยตัวปรับรอบต้องมีนะแล้วก็ หัวเจียเล็กนะครับตัวนี้ แล้วก็ หัวเจีย ตัวนี้จะใช้งานหนักตัวนี้งานเบานี่งานหนักก็จะใช้ตัวนี้นะหัวก็จะเป็น หัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือตัวตัวนี้ตัวงานหนัก ก็จะเป็นหัวหัวใหญ่แบบนี้มันก็จะนิ่งไม่สั่นไม่สะบัดนะ จะหมุนนิ่งนะส่วนตัวนี้หัวเล็กนี้ มันจะจับได้แค่ดอกสั้นๆดอกยาวมันจะสะบัดมันสายนะครับนี่ อันนี้ไว้ลบคมไว้ทำแบบรูเล็กๆนะ นะครับแล้วก็มี ตัวนี้หัวเจียสายอ่อนสองสองสองหัวแล้วนะก็จะมีแบบนี้ แล้วก็จะมีหัวแยงแบบนี้ครับมอเตอร์จักรนะครับเอาไว้แยงข้างใน นะครับ นี่ ก็จะเสียบเข้ากับตัวนี้ และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้แบบเป็นเหมือนฟุตสวิตช์นะเป็นเร่งเร่งรอบด้วยด้วยการเหยียบ เหมือนคันเร่งนะ หมุนเร็วหมุนช้าตัวนี้ข้อดีมันคือเรายกปุ๊บมันก็จะหยุด เราเหยียบมันก็จะแต่มันจะเมื่อยขาเมื่อยเท้าเมื่อยตีน ส่วนตัวนี้ มันจะปรับรอบคงที่นิ่ง เราหมุนเอาอยากได้เร็วอยากได้แรง ส่วนเวลาหยุดจะเปิดปิดเอานะฮะนี่ นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์หลักๆแล้วก็จะมีบอสใหญ่ ใช้กับพวกดอกนี้ กัด กระโปรง เสื้อสูบนะ กัดรูไอเสียที่มันติดๆนะ อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นดอกแยงนะครับดอกแยงผมจะเป็นใช้เป็นดอก ดอก นี่เป็นดอก จะเป็นหัวเจียแบบนี้เดี๋ยวผมให้เอาเอาออกให้ดู ผมจะใช้เป็นแบบนี้นะ นี่เป็นหัวเกลียวหัวทางนี้หัวเส้นเดียวแบบนี้ ผมจะไม่ใช้เป็น หัวแบบ แบบนี้ หัวหัวแบบนี้ผมจะไม่ค่อยได้ใช้ มันจะให้ผิวที่หยาบ แต่ถ้าหัวแบบ นี้ มันจะให้ผิวที่เนียนนะครับ นี่ ตัวนี้แยงไอเสีย เก็บ คมไอเสีย นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้หลักๆใช้นี้ก็ทำได้แล้วครับแล้วจะมี บอส ใหญ่ อีกตัวพอดีน้องใช้อยู่ จะใช้กับพวกดอกนี้นี่ดอกหกมิลนี่ ดอกหกมิลเอาไว้งานหนักๆกัดกระโปรงเสื้อสูทรูไอเสียตีบๆนะก็จะใช้ดอกแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นดอกแบบนี้ครับ จริงๆใช้ดอกแบบนี้ก็ได้นะนี่ดอกดอกดอก แต่มันมันช้าก็จะใช้ดอกแบบนี้กัดไปก่อนนะ แบบนี้ขี้เขาเรียกอะไรขี้เหล็กขี้อะไรมันจะไม่ค่อยติด ถ้าเป็นแบบนี้มันจะมันมันจะชอบติดกว่า มันเป็นร่องร่องละเอียดครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยติดก็ประมาณนี้ครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ผมใช้แล้วก็ ดอกแยง สั้นนะตัวนี้สั้นเอาไว้เก็บคม แล้วก็จะมีหลายหลายหัว หลายหัวทั่วไปแต่หลักๆผมจะใช้หัวนี้ นะจริงๆมันจะยาวนะเรามาตัดตัดให้มันพอดีไม่ให้ยาวมากถ้ายาวมากมันจะสะบัด นี่คือ อุปกรณ์ที่ผมใช้นะง่ายๆนะครับแล้วพวกนี้ผมจะมีหลายชุด เก็บไว้ อันนี้ก็คือใช้ไปถ้ามันสึกแล้วค่อยเปลี่ยนนะก็ประมาณนี้ พวกนี้หัวจะยาวนะแต่ผมตัดให้มันสั้นลงไม่ให้มันสะบัดถ้ายาวมากมันจะเพราะว่าถ้ายาวมากๆมันมันไม่ค่อยได้จำเป็นใช้ใช้ยาวมาก นี่ประมาณนี้ก็พอละ นะครับ แล้วก็จะมีอ่า อ่า แล้วก็จะมีหัวสำรองต่างๆนะครับนี่ หัวสำรองต่างๆแรงลวดเอาไว้ปัดดอก เจียนะ แล้วก็หัวสำรอง นะครับแล้วก็ ตัวขัน นะจะเป็นแบบเล็กนะตัวขันนี่ ตัวนี้ต้องใช้ตัวขัน นี่ครับ ประมาณนี้ครับเอาไว้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่จะเริ่มแยงนี่คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมีนะครับ ให้ใช้ของที่มีคุณภาพไม่งั้นมันก็จะอันตรายนะฮะ เอาประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะแยงให้ดูนะ ในคลิปนี้ผมไม่ได้เอาบอสตัวเล็กกับตัวใหญ่มาไว้นะที่จะใช้กับดอกหกมิลพอดีน้องชายใช้อยู่ก็จะเป็นบอสหัวเจียบอสหัวตรงสว่านหัวตรงนะครับ ประมาณนี้ใครไม่มี บอสก็ใช้สว่านได้นะแต่ว่ามันบังคับยากนะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเริ่มหัดแยงใหม่ๆไม่มี งบซื้อหัว บอสก็ใช้ สว่านนั่นแหละนะแต่อันตรายนะก็ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ